ทางท่านโฆษกรัฐบาลท่านเปิดเผยนะคะ ว่าตอนนี้รัฐบาลนั้นจับมือกับทุกภาคส่วนเลยละค่ะ ในการนำ Soft Power ศิลปะวัฒนธรรมไทย จัดแสดงในงาน Thailand Biennale 2025 ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งเป็นการมุ่งในการขับเคลื่อนท่องเที่ยวและเศรษฐกิจไทย สร้างโอกาส สร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับประชาชนค่ะ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่าตอนนี้รัฐบาลได้เดินหน้าผลักดัน Soft Power ศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีการคัดเลือกจังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพในการจัดงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Thailand Biennale 2025 มหัศจรรย์แห่งการเดินทางครั้งที่ 4 อย่างเป็นทางการนะคะ โดยการจัดงานทั้ง 3 ครั้งที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ และก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี โดยในปี 2025 นั้นนะคะ รัฐบาลได้มุ่งมั่นที่จะยกระดับบทบาทด้านวัฒนธรรมไทยในเวทีโลก ผ่านผลงานศิลปะร่วมสมัย พัฒนาสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรม เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้และสร้างสรรค์ผลงานด้านศิลปะวัฒนธรรม รวมทั้งเพิ่มขีดความสามารถของบุคลากรด้านอุตสาหกรรมวัฒนธรรมไทยสู่ระดับสากล สามารถแข่งขันได้ในระดับนานาชาติมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้เป็นหมุดหมายสำคัญค่ะของการจัดการแสดงงานศิลปะนานาชาติระดับโลกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ โดยงานนี้ค่ะจะมีระยะเวลาการจัดงานนานถึง 5 เดือนนะคะ ในรูปแบบของการจัดแสดงนิทรรศการศิลปะ 4 รูปแบบก็คือ การจัดแสดงนิทรรศการผลงานศิลปินไทยจาก 4 ภาค การจัดแสดงนิทรรศการผลงานศิลปินจากต่างประเทศ Art Festival Event การจัดแสดงนิทรรศการหลักในทุกพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ต และ Public Art Landmarks การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะแบบถาวรตามมุมเมืองต่างๆ ในจังหวัดภูเก็ต โดยภาคเอกชนภาคธุรกิจโรงแรมค่ะ ก็จะมีส่วนร่วมในฐานะผู้ลงทุน และคัดเลือกศิลปินหรือเยาวชนในการสร้างสรรค์ผลงานจากการประกวดวาดแบบชิ้นงาน ประติมากรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่และวัฒนธรรมของสังคมค่ะ